สำหรับคุณ trust หรือความไว้วางใจคืออะไรครับ คุณเคยประสบปัญหา รู้สึกไม่ไว้วางใจคนในทีม และคนในทีมไม่ไว้วางใจคุณ รวมถึงลูกค้าหรือว่าตลาดไม่ไว้วางใจคุณหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็ประสบปัญหานี้เช่นกัน trust จะเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆสำหรับธุรกิจและการทำงานยุคใหม่ครับ trust จะทำให้เราแตกต่างจาก AI ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรมใหม่ได้อย่างรวดเร็วด้วย เพราะ trust จะนำมาซึ่ง speed แล้วก็ innovation นะครับ หลักสูตร Build Trust and Safe Space for the Great Team เป็นหลักสูตรพิเศษที่ผมออกแบบมานะครับ เพื่อทำความเข้าใจ trust ทั้งนิยามความหมายรวมถึงวิธีการเพิ่ม trust และก็ขยาย trust ออกไปสู่คนในทีมและสู่ตลาดของคุณนะครับ ผมเวเวสรัตน์โทนพลินนะครับได้เรียนรู้และก็ฝึกฝนเรื่อง trust กับ Safe Space มาเป็นระยะเวลามากกว่า 5 ปีนะครับทั้งจากหนังสือตำราที่เกี่ยวข้องมากกว่า 20 เล่มนะครับแล้วก็นำไปฝึกฝนในชีวิตการทำงานและก็ชีวิตส่วนตัว รวมถึงสร้างหลักสูตรอบรมนี้ขึ้นมา แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาออกแบบมาตลอดเวลานะครับเมื่อได้พบเจอกับลูกค้านะครับผู้มาเข้าร่วมต่างๆ มากกว่า 10 รุ่นนะครับมันทำให้ผมสามารถที่จะพัฒนาหลักสูตรนี้ได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยครับคุณจะได้รู้นิยามความหมายของ trust กับ safe space นะครับที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับเมื่อคุณได้รู้นิยามความหมายแล้ว คุณจะสามารถพัฒนาปรับปรุงแก้ไขมันได้ เพราะว่าเราจะบอกถึงวิธีการแก้ไขแบบ step by step เลย คุณจะรู้วิธีการที่จะเพิ่ม trust และก็นำไปสร้าง Safe Space หรือพื้นที่ปลอดภัยในการทำงานด้วยครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะสร้าง trust และก็พัฒนา Safe Space ในการทำงานกับทีม กับองค์กร และก็กับลูกค้าของคุณแล้วนะครับ มาร่วมเรียนรู้และก็ฝึกฝนไปพร้อม ๆ กันกับหลักสูตร Build Trust and Safe Space for the Great Team กับผมเวเวสรัตน์โทนพลิน และพบกันในคอร์สครับ สวัสดีครับ